ค่ะ สวัสดีจ้า พามาดูอีกหนึ่งรายได้เสริมของพี่เพ็ญนะคะ ในช่วงฤดูฝนนี้ อันนี้คือเชอรี่ไทยนะคะ ไม่ต้องหน้าฝนเขาก็ติดลูกค่ะ ถ้าเกิดมีน้ำชื้นๆหน่อยเขาก็ติดลูกแล้วค่ะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายมากๆเลย แล้วก็ประโยชน์เยอะมากเลยเนี่ยค่ะ สวยๆเลย อันนี้พี่เพ็ญใส่ถุงขายนะคะ ขายให้เด็กนักเรียน ขายให้ชุมชนในหมู่บ้านนะคะ ถุงละ 10 บาท แล้วก็มีน้ำจิ้มหรือพริกเกลือให้ด้วย พูดแล้วก็น้ำลายไหลเลยค่ะ อันไหนที่นกกินหรือว่ามันฉ่ำเกินไปเก็บไม่ได้ พี่เพ็ญก็เอาไปให้ปลาตัวนี้จ้ะ ฉ่ำๆเลยค่ะ นะคะ อย่างเงี้ยนกกินมันหวานมดก็ไต่นกก็กิน เป็นธรรมดาค่ะ เนี่ย 10 บาทของพี่เพ็ญ แล้วก็มีพริกเกลือให้ด้วย เห็นไหมคะ 10 บาท ก็ไม่เบานะคะเนี่ย 10 บาท ส่วนอันไหนที่เขายังแก่ไม่เต็มที่ เพราะบางทีพี่เพ็ญก็ไม่มีเวลาเก็บเนาะ พี่เพ็ญก็เก็บมาพร้อมกันเลยเนี่ย สังเกตดู ตัวนี้พี่เพ็ญก็จะเก็บไว้ไปขายที่เมือง มันยังไม่ฉ่ำมากเนาะ ยังแยกได้ก็เอาไปไว้ขายที่ในตัวเมืองเวลาเราไปเสาร์อาทิตย์ ก็อันนี้วันนี้วันพฤหัสแล้วเนาะ ก็อีกวันหนึ่งเขาก็โตขึ้นอีกนิดหนึ่ง เห็นแต่อย่างนี้นะคะ พอมาอยู่เขาก็ยังบานๆนิดหนึ่งแล้วเขาก็จะแดงนะคะ ก็เก็บไป ชมพูชมพู พรุ่งนี้ก็จะแดงฉ่ำแล้วค่ะ ให้แต่เขาอยู่ในความร้อนอยู่ข้างนอกไม่ได้ใส่ตู้เย็นใส่อะไรนะคะ แป๊บเดียว เชอรี่เป็นอะไรที่เก็บไม่ได้นานนะคะ ไอ้ลูกสุกๆห่ามๆอะค่ะ สุกๆเต็มที่แล้วเก็บได้ไม่นาน พี่เพ็ญจะทำน้ำก็ยังไม่ได้เลิกเรียนรู้เลยค่ะ ได้สูตรมาแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้มีความพร้อมสักทีเรื่องแปรรูปนี่มะนาวโห่ก็เยอะค่ะพี่เพ็ญน่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมแบบนี้พี่เพ็ญก็จะคัดไว้ต่างหาก ส่วนตัวนี้เราก็เอาใส่ถุงขายเย็นนี้เลย พรุ่งนี้เลย วันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้ได้อีกวันหนึ่งวันศุกร์ ขายให้เด็กนักเรียนนะคะ เด็กๆชอบค่ะ แต่พี่เพ็ญน่ะทำพริกเกลือให้เด็กๆไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะว่าก็ไม่อยากให้เขากินเค็มอ่ะ เนาะ ดีไหม แม่พี่เพ็ญก็เป็นโรคไต ฟอกไต 5 ปี โห ทรมานมากเลย ทรมานต้องดูแลเอาใจใส่เต็มที่เลย เนี่ยค่ะ สวยๆเลย วันนี้ก็ 10 บาทก็ไม่เบานะคะ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ดูลูกฉ่ำๆเลยค่ะ 10 บาท ถ้าใครที่อยากได้รายได้เสริมเหมือนตัวเองอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชน พี่เพ็ญแนะนำนะ เป็นอีกพืชหนึ่งที่น่าปลูกแล้ว มีลูกๆกำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ให้เขาเก็บไปขายที่โรงเรียนเลยค่ะ คุณแทบไม่ต้องจ่ายค่าขนมค่าอะไรให้เขาเลยนะ ให้เขาไปขายแล้วเอาตังค์ใช้ได้เลย เพราะ ยิ่งถ้าหน้าแล้งคุณรดน้ำเหมือนบังคับให้เขาออกอะค่ะโหดกจริงๆค่ะ แล้วแมงวันทองก็ไม่ค่อยรบกวนด้วยหน้าแล้ง เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากๆ ก็อยากแนะนำ ให้เอาซื้อต้นไปปลูก พี่เพ็ญก็มีต้นพันธุ์ขายด้วยนะ พี่เพ็ญขายต้นละ100 บาท ซื้อไปปลูกได้ คือต้นพันธุ์พี่เพ็ญเนี่ยจะเป็นต้นใหญ่แล้วก็ปลูกฤดูนี้ได้กินเลยค่ะ รับประกันเลยเพราะว่า มันจะโตเร็วมากเลย เพราะว่าพี่เพ็ญตอนกิ่งพันธุ์ที่กิ่งใหญ่ แล้วก็พอดีกิ่งพันธุ์พี่เพ็ญมันเยอะเนาะต้นพันธุ์พี่เพ็ญมันเยอะหลากหลาย ก็เลยตอนกิ่งใหญ่ๆให้เลยจะได้สะใจ ก็ยังคิดว่าจะไปติดต่อที่ร้านต้นไม้ก็ยังไม่ได้เลิกได้ชัย ไปติดต่อขายเขาคือเราตอนขายทีละเยอะๆค่ะ เราก็ ชำไปส่งเขาเลยอย่างเงี้ย พืชพี่เพ็ญก็เริ่มจะแปรรูปเริ่มจะขยายพันธุ์ได้หลากหลายแล้วก็เลยต้องมาขยับขยายตรงนี้กันเราจะรอแต่เก็บผลผลิตไปขายอย่างเดียวไม่ได้แล้วค่ะ ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆยิ่งตอนนี้ตลาดก็จะปิดอีกแล้วเนี่ยดูอย่างลูกนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเป็นโอ้ย ฟินมากเลยค่ะ ฉ่ำพี่เพ็ญชอบมากเลยเปรี้ยวหวาน ส่วนเม็ดนะคะ พี่เพ็ญเพาะหลายครั้งแล้วไม่เกิด บอกเลยไม่ต้องทำขนาดร่วงเป็นหมื่นๆลูกใต้ต้นยังไม่เคยมีลูกมันเกิดมาเลยค่ะโอ้ยอมเลยเชอรี่เกิดยาก แต่การขยายพันธุ์ด้วยกิ่งตอนนี่ง่ายมากๆเลย ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่เพ็ญก็มีแค่นี้ละค่ะสวัสดีจ้า